กราบสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี ที DOT. TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Emerald Blazing นะครับ โอเคเราก็ต่อจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนะ ผมต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วล่ะทุกคน ถ้าเราไม่เปลี่ยนชุดก่อนนี่ไม่ได้นะ เพราะว่าเออเสื้อผ้านี้เรากลมกลืนกับแก๊งอความากเกินไป ขอไปเปลี่ยนก่อนนะ เราไม่อยากเป็นพวกมัน เราต้องเปลี่ยนชุด เออเปลี่ยนชุด เอาเป็นสีอะไรดี อันนี้เราใส่ไปยัง อ๋อ ชุดนี้เราใส่ไปแล้วนะ ทวายไลท์ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นสีอะไรเนี่ย สีเขียวบ่เอ้ย สีเทา เทาหรือเขียวอะ เออว่ะ มองได้สองแบบเลย เทากับเขียว เหมือนไหม อ่า ไม่ค่อยเหมือนแล้ว โอเค เราจะจัดการพวกมัน ว่าแต่พวกมันมาทำอะไรที่นี่ อะไรเนี่ย มีลงมีลายด้วย <laughs> ตรงนี้คือเราต้องไปตรงจุดอื่นก่อนทุกคน เราน่าจะต้องมาตรงนี้ก่อน ใช่บอแมนแล้วแมนแล้ว ตรงนี้แหละทุกคน เข้าไป ต้องมาคุยกับคนนี้ คนนี้เขาจะชื่อว่าดักนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ดักที่แปลว่าไก่ แน่ไม่ใช่ไก่สิ ดักที่แปลว่าเป็ดนะ นี่ไง ฉันชื่อดัก I am duck โอเค เขาก็ เอ่อ คนที่ชื่อว่าแคปสตีทอ่ะ อ่านว่าสตีทหรอวะ <laughs> อ่า เขาเป็นเหมือนกับว่าได้รับมอบหมายจากคนนั้นนะ เนี่ย เอ่อ เดวอนโกดนะ เดวอนโกดนี่ก็เป็นชิ้นส่วนของไอเทมนะ ไอเทมแบบเหมือน เหมือนคนชื่อดักอ่ะ เป็นนักออกแบบนะ แล้วก็ออกแบบชิ้นส่วนให้กับแคปสเติลนะ เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ ไอ้เมื่อกี้ไปให้นะ ไอ้ของ ของเมื่อกี้ไปให้กับแคสเติลที่อยู่ข้างบน เราแค่ไปคุยกับดักนะ ทุกคนก็จะหายหมดเลย แต่ดักไม่ใช่พ่อมดนะ ไม่ได้เสกให้พวกมันหายไปนะ มันเข้ามาอยู่ข้างในนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้เราต้องจ่ายภาษีนะ ห้าสิบบาท คนนี้มันจะไม่สู้กับเราใช่ไหม นี่ไง มันจะไม่สู้ มันจะให้เป็น ที เอ็ม สี่สิบหก กับเรานะ แล้วมันก็จะไป โอเค เราขึ้นไปชั้นบนเลยดีกว่า ต้องเอาของมาให้กับผู้ชายคนนี้นะ คนที่ชื่อว่าสเติลนะ แคปสเติล ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เขาก็จะสร้างเรือนะประมาณนี้เห็นด้านหน้าเขาปะเราน่าจะเอาโมเดลอะมาให้เขานะพอเขาทำชิ้นส่วนเรือครบเสร็จสมบูรณ์เขาก็อาจจะสร้างเรือ อันนี้ผมก็ซุยด้วยนะซุยด้วยแปลด้วยนะผสมกันเลย มีแก๊งอควาเข้ามาแล้ว ฮิฮ่าฮ่า หัวเราะเสียงหัวเราะของแก๊งอควา เหมือนมันต้องการชิ้นส่วนนะทุกคนโอ้ยดูสีหน้าของแคปสเติลดิ เหมือนมันต้องการชิ้นส่วนไอ้ที่เราเอามาให้แคปสเติลนะ พวกนั้นคือทีมอควา ฉันรู้จักนะฉันเคยเห็นแล้ว เออเราต้องการชิ้นส่วนนี้ไปให้บอสของเรานะ ถ้าไม่ให้เราจะจัดการให้พวกนายโอเวอร์เลยประมาณนี้มันจะตบเรานะ เดี๋ยวดูกันว่าใครจะตบใครเฮ้ยทุกคนเราเป็นชุดเทาอ่ะสวยอยู่นะชุดเทา เจอกับปลา เราก็ทวิตเตอร์ไปเลย โหทำไมมันตีแรงจังเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตว่าเลเวลมันใกล้เคียงเรามากเลยนะมันน้อยกว่าเราแค่เลเวลเดียวเองอ่ะ โอ้สู้อีกคนด้วยโดนสองคนเลยว่ะ ผมไม่ได้ไปแวะเก็บเลเวลมาด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่อุปสรรค ดากอนเลด ไม่ล่วงโอ้โหเราล่วงก่อน เอ่อถ้ากัดไปเรียบร้อย มีสองตัวอุ้ยทุกคน ทำไมเจ้าปลาเชามันชื่อปลาเชาปะ มันหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ ทาสีแน่ๆหน้าตามันดูดุร้ายอ่ะหรือว่ามันไปใส่ ใส่ไอเทมอะไรให้ Pokemon เพิ่มความโกรธหรือเปล่า เหมือนในการ์ตูนนะที่มีใส่ปลอกคอให้กับ Pokemon แล้วก็ ทำให้มันโกรธ อะไรประมาณนี้ อู้ทุกคนเราเพิ่งเคยเจอ หัวหน้าแก๊งอควานะครั้งแรกเลยอ่ะ เออมาถามเราว่านายนี่เป็นใครอ่ะ อ่า พวกเราอ่ะคือทีมอควานะ พวกเราอ่ะรักทะเล รักน้ำรักปลาด้วย <laughs> ส่วนฉันน่ะเป็นหัวหน้าของแก๊งอควานะหรือว่าเป็น leader ชื่ออาเชียนนะ เอ่อแล้วก็ ฉันไม่เคยเห็นนายเลย แต่นายอ่ะไม่ใช่ทีมแมกมาแน่ๆนะ เพราะว่านายไม่ได้ใส่ชุดสีแดงเหมือนพวกมันนะ แต่ฉันขอเตือนนายไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าอย่าได้คิดมาลองดีกับแก๊งอควาของเราอีก แต่รอบนี้ฉันจะปล่อยนายไปก่อน เพราะฉันจะไปที่ Understand อ้าวไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่สถานที่มันบอกเข้าใจแล้วใช่ไหม <laughs> มันบอกว่าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่ารอบนี้มันจะปล่อยเราไปก่อนอืมดูสีหน้า ดูหนวดมันดิทุกคน เอ่อ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเห็นหนวด โอเคโอเคไป รอบนี้มันจะปล่อยเราไปก่อนนะ แคปสเติล ขอบคุณมากนะ ก็เป็นด็อกเตอร์ซัตเทิลนะคนนี้ เออ ขอบคุณคุณจริงๆ ขอบคุณหลายๆ thank you thank you อ่า นั้นคุณเอาไอเทมนี้ไปให้ใช่ไหม ให้หรือเรา ไม่ใช่สิ เราส่งไอเทมให้แคปซัตเทิลสิ ไอเทมนี้เราจะเอามาทำไม ใช่ไหม เรียบร้อย โอเค เอ้ย จอมืด โอ้โห คิดว่าโดนบั๊กอีกนะ กลัวโดนบั๊ก อันนี้คือ เอส เอส N อ่า เป็นเรือภาค Fire Red แน่ๆเลย ไอ้ภาค Fire Red ไอ้เรือที่เราไปเอาท่าคัดอะ เอส เอ็ม ศูนย์หนึ่ง นะ ก็เรือก็มีประโยชน์นะ ประโยชน์ในการทำให้เราได้ผ่อนคลายรีแลกซ์ ชมธรรมชาติ มีแค่นั้นแหละ ใครเนี่ย คุ้นๆ แมวมองใช่ไหม เจ้าสครอส อ๋อ ฉันเห็นการต่อสู้ของนายแล้วนะ นายนี่มีพรสวรรค์จริงๆนะ นาย นายจัดการแก๊งอควาได้แบบสบายๆเลย มาแค่นี้เหรอ เออ เอาไว้เจอกันใหม่ จะไปรอเราที่ยิมถัดไปนะ ไว้เจอกันที่ยิมนั้น เมืองนั้นนะ อู้ ขอเบอร์ติดต่อกับเจ้าสกอตไว้แล้ว แลกโปเกเนฟกันนะ มันก็กำลังตามหาเทรนเนอร์แข็งแกร่งนะ เพื่อเข้าร่วม Battle Frontier นะ เอ้ย เมืองนี้ผมจำไม่ผิดมันต้องมีไอ้นี่ขายใช่ไหม ของขาย ของตลาดนะตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ได้ของ ได้ของฟรี เป็นผลไม้นะเมื่อกี้ อ่า เป็นผลไม้แหละ อันนี้อ่ะ ขาย ที เอ็ม เหรอ ที เอ็ม Sachet Powder ลูกโป่งอะไรเนี่ย นี่ร้านค้า มีขายอะไรมั่ง ไม่ขายอะไรเลยเหรอ เออ คนนี้ขาย ขายริมบอล สีขาว ลายบอลหรือเปล่าวะ อันนี้ขายหัวใจนะ มันเป็นการสะสมอะอันเนี้ย โอ้โห rare candy ทุกคน โอ้โห โคตรแพงอันเดียว สองหมื่นห้า เรามีแค่สองหมื่นสี่เอง มีตังก็ไม่ซื้อนะ เก็บเองดีกว่า อันนี้ขายตุ๊กตาใช่ไหม ไป ไม่มีอะไรที่เราสนใจนะ จริงๆก็มีที่เราสนใจนะ แต่เราไม่มีปัญญานะทุกคน โคตรแพง สองหมื่นห้า แพงจริง ฮิวกันก่อน เออครับทุกคน ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์ใต้คลิปของผมนะ เขาบอกว่าที่เมืองเก่าอ่ะเมืองเก่าก่อนที่เราจะมาเมืองเนี้ยนะเมืองนั้นมีริโอรุให้เราจับนะในถ้ำ ไปเดี๋ยวเราลองกลับไป Defense Town ก่อน ผมเรียกหลายชื่อมากเลยนะ Defense Town แล้วก็มีเรียกดิวชายโอ้โหชื่อนี่สารพัดเลยเรียกแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะทุกคน โอเค เริ่มตาตาขวางใส่เราแล้ว <laughs> นั่งฟรีไม่จ่ายตังค์ ในนี้เหรอมีริโอรุ ลุยกันทุกคนเรามาตามหาริโอรุกันริโอรุริโอรุ ก่อนที่เราจะไปตามหาริโอรุนะทุกคนนี่ผมไปซื้อโปเกบอลมาเพิ่มนะ ให้มันมีเยอะๆเลยตอนนี้เราก็มีโปเกบอลเยอะอยู่ไปเราต้องเตรียมพร้อม เออเมื่อกี้ผมยังไม่ดูเลยว่าเขาเจอกันตรงไหนนะริโอรุเดี๋ยวลองเด็กสแกนก่อนนะ แถวนี้ เอ้ยแถวนี้มีริโอรุเนี่ยทุกคนมันอยู่แถวนี้ริโอรุอ่ะ หาก่อน ไม่เจอว่ะ ไม่เจอว่ะ เราสามารถตรวจสอบสถานที่ของ Pokemon ได้ในเด็กสแกนนะ ไหนดูซิยังอยู่เปล่า ยังอยู่นะทุกคนอยู่ตรงไหนอ่ะ อืมไม่เจอเลย เออผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูลึกกว่านี้แล้วกัน อาจจะอยู่ลึกกว่านี้ แต่ว่ามีนะในเนี้ยมีโรรุจริงๆ พอเราตรวจสอบจากในเด็กสแกนละ อืม ต้องใช้เวลานิดนึง ไปอยู่ไหนเนี่ยริโอรุ เรามาเพื่อตามจับริโอรุตัวเดียวเลยนะเนี่ย ยังอยู่นะมันยังอยู่ในเด็กสแกนเลยอะ ผมว่าผมหาแค่แถวนี้แหละเฮ้ยหรือว่าขึ้นไปอีกดีอะ เดี๋ยวลองขึ้นไปอีกดีกว่านะ ไม่เจอในเด็กสแกนก็บอกว่ามี ขึ้นไปอีกชั้น เฮ้ยที่อย่างนี้เราไม่เจอ Pokemon เลยสักตัวได้ไงเนี่ย มันก็ยังอยู่ทำไมเราไม่เจอฟะ ต้องใช้ดวงด้วยอ่ะทุกคน หาริโอรุไม่เจอ เฮ้ยทุกคนเจอละในที่สุดเราก็เจอนายแล้วนะริโอรุ ขอจับเลยแล้วกัน มาเพื่อจับนายตัวเดียวเลยนะเนี่ย ลงลงทุนนั่งเรือกลับมาเลยนะ โอเคริโอรุเสร็จเราแล้วนะก็ชา โอเคปาร์ตี้เราก็จะมี Pokemon ประเภทต่อสู้เพิ่มขึ้นมาละ ริโอรุ เป็น Pokemon ที่วิวัฒนาการเป็นลูคาดิโอนะ เออทุกคนจากครั้งที่แล้วที่ผมได้ไอเทมนี้มานะ ผมไปดูมาแล้วไอเทมนี้มันเป็นไอเทมวิวัฒนาการนะ เฉพาะเออบางตัวเท่านั้นนะอย่างตัวเนี้ยก็วิวัฒนาการได้แล้วก็จะเป็นตัวอย่างอิชิซุมุเตะที่จะกลายเป็นโกโลเนียนะแล้วก็ตัววันลิกกี้ ที่จะกลายร่างเป็นแขนใหญ่ๆอ่ะวันลิกกี้แล้วก็ ตัวอะไรอีกจำไม่ได้ละผมใช้ให้กับยุนเกเลอร์ไปเลยแล้วกันนะ จะได้พัฒนากลายเป็นโอดินนะเป็นร่างสุดท้ายนะ โอเค Evolution ซะ ไปกันเลยรวดเร็ว <laughs> speed เลยตอนกลายร่าง กลายเป็นยานาไซนะ หรือโอดินนะ ไป ลุยกันต่อ โดดลงนี่ปุ๊บ ภารกิจสำเร็จแล้ว เราสามารถจับริโอรุเข้ามาในปาร์ตี้แล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้สามารถใช้ Link Stone ได้นะ ในการทำให้กลายร่างเป็นตัวสุดท้ายสี่แขน หิวกันก่อนตอนนี้ ครบหกตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกดีกว่าผมไม่ค่อยอยากใช้อ่ะ ผมไม่ชอบ Pokemon หน้าตามันไม่เท่ <laughs> เหตุผลมีแค่นี้นะทุกคน หน้าตามันไม่เท่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยหาจับอีกสักตัว เราก็ยังไม่ได้จัดปาร์ตี้เท่าไหร่เลยนะตอนนี้ เน้นแบบจับตัวตามความชอบอยู่ ไปกลับไปเมืองเดิมมาแค่นี้แหละทุกคน ก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะไม่งั้นผมไม่มีริโอรุใช้กับเขาเลยนะเนี่ย ก็ถ้ามีอะไรดีๆอีกก็มาคอมเมนต์บอกได้นะเฮ้ยโปเกบอลอะไรเนี่ยฮาร์วิบอลเหรอ โปเกบอลสีดำว่ะทุกคน เราซื้อ Repel ไปดีไหม เพื่อความรวดเร็วในการเดินทางเนาะติดไปซะหน่อย ยาแก้สถานะ อย่างละสามเลยแล้วกัน Super Potion สิบไปเลย อืม เอา repel ไปเพิ่มดีกว่า ยี่สิบไปเลยแล้วกันนะ โอเค ที่เหลือเก็บตังค์ไว้ก่อน ไป ลุยกันต่อทุกคน มุ่งหน้าสู่ สู่อะไรดี <laughs> สู่ถนน เอ้ย ด็อกเตอร์ คนนี้คือคนที่ให้โปเกมอนเริ่มต้นกับเราในภาคนี้นะครับทุกคน เขาจะมีชื่อว่าด็อกเตอร์โอดามาคินะ หรือที่เราเรียกกันว่าด็อกเตอร์บิดเทพมรณะ <laughs> โอ้สบายดีไหม เออ นายนี่เห็นเมย์หรือเปล่า เมย์นี่จะเป็นคู่แข่งของเรานะ คู่แข่งของเราในภาคนี้เป็นผู้หญิงนะ ที่เราเจอกันตอน ตอนรับโปเกมอนตัวแรก ฉันคิดว่าพวกเธอสองคนอยู่ด้วยกันซะอีกนะเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะขอแลกโปเกเนฟกับเธอ แล้วก็เมทัลคอร์ อะไรอะ ไอเทมเหรอ โอเค แลกโปเกเนฟเรียบร้อย อ่า ได้โปรดนะ ถ้าคุณเจอเมย์เมื่อไหร่ คุณบอกให้ติดต่อหาฉันด้วยนะ โอเค เฮ้ย เราไปได้ยังทางนี้ น่าจะยังเนาะทุกคน เพราะเรายังไม่มีจอกอยนะ เรายังไม่มีจักรยานนั่นเอง เราเลยไปไม่ได้ ไม่เป็นไร โอ้ย โดนท้าชู้ เครื่องหมายตกใจขึ้นบนหัว เป็นสัญลักษณ์แห่งการท้าสู้ ท้าสู้ท้าต่อยท้าเตะมา อุ้ย ใช้ปีจูด้วย อ่า ท่าเดิม เพราะว่ามันโดนสองคน โอเค ล่วงไปเลย อืม โบริสพันนะ เปลี่ยนกับ เทวิไปก่อนแล้วกัน ปีจูเหรอ ปีจูจะไม่โดนท่าทวิตนะ ทวิตเตอร์อะไรเนี่ย ใช้กับปีจูไม่ได้ เราก็ดากอนลัดไปเลย เฮ้ย ดากอนเลด แล้วก็โคเวอร์ไปด้วยนะ โคเวอร์ไม่ใช่เป็นการเต้นหรือร้องเพลงนะ เป็นท่าการโจมตีของโปเกมอนสิงโตเรา สิงโตสีน้ำเงิน หรือสิงโตคำเชลซี เฮ้ย ปกติตรงนี้มีถ้ำหรอทุกคน เออ ปกติมีถ้ำปะ สงสัยนะ ผมว่ามันไม่มีนะปกติ ปกติไม่น่าจะมีถ้ำนะตรงนี้ อืม เดี๋ยวลองเข้าไปดู มันคือถ้ำอะไรกัน มันน่าสงสัยมาก ปกติไม่น่ามีนะ มีเทรนเนอร์ดักหน้าเขาถ้ำด้วย ก่อนอื่นเลย เช็คโปเกมอนก่อน โอ้โห ไม่น่าจับเลยตัวนี้ อ้าว เมื่อกี้ไม่เจอนายนี่ อ๋อ ทางตันว่ะทุกคน ไม่มีอะไรอยู่ดีอ่ะ หรือว่าอาจจะเป็นสถานที่ของโปเกมอนในตำนานหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่อะไรแบบนี้ อ่ะเรียบร้อย สิบแปดแล้วเลเวล ไปเดินทางกันต่อไม่กลับไปยูแล้วนะขี้เกียจ ตรงนี้ขอใช้เด็กสแกน Pokemon อุ้ยมีปลาหมึกด้วยทุกคนปลาหมึกไอ้ที่ผมบอกหน้าตาประหลาดอยู่ข้างบนอะ แต่เราต้องตกเบ็ดนะถึงจะเจอ ลองดูไหม เบ็ดเราอยู่ไหนเนี่ยเรามีแล้วนะเบ็ดอะ เอาเบ็ด เอาโอเค ลองตกดูจะเจอจริงตามที่มันบอกหรือเปล่า อ๋อทุกคนเจอจริง จับไปเลยสีมันประหลาดอะมันไม่ใช่ไชนี่อะแต่ทำไมมันเป็นสีนี้อะ โหจับยากด้วยว่ะ เฮ้ยจับยากจริง โอ้ทุกคน อือหือ มันไม่ยอม หมดซะมั้งโปเกบอลเราโอเคก็อตชาในที่สุดนายก็ต้องยอมแพ้ให้กับโปเกบอลเยอะของเรา <laughs> โปเกบอลเราเยอะนะนายก็ต้องยอมแพ้สิ ไดฮิตนะ มุ่งหน้าสู่การเป็นแชมเปี้ยนของภาค Emerald Emerald Blazing อ่านชื่อภาคเขาถูกก็ไม่รู้นะ อ่านผิดก็ ก็แค่เขิน <laughs> แค่เขินนิดนึง โอเค แล้วเราก็เรียกอย่างเต็มปากเต็มคำเลย ไม่เปลี่ยนหรอก โอ้โพนิต้า โอ้โหตีไม่แรงเลยอะ ทำไมนายไม่เก่งเลยอะมินิริวเมื่อไหร่นายจะกลายร่างเป็นไคริว เรานี่แบบอยากให้เร่งรัดเลยนะจะข้ามร่างฮาคุริวไปละ ถ้าความมืด เอาท่าไหนออกเดี๋ยว แท็กเคิลออกไปแล้วกัน โอเคไป ตรงนี้ผมขอเร่ง speed ในการเดินทางเลยนะ เราใช้เป็น repel เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ไอ้คู่แข่งของเราเรารู้อยู่แล้วนะว่าเธอจะมารอเราตรงนี้นะ มารอเอาของที่ด็อกเตอร์ให้เราไว้นะให้เอามาให้นะ เจอกับฮารุกะหรือน้องเมย์นะ ใช้ปิกาจูเลยนะภาคนี้โอ้โหตบเราทีเดียวร่วงปิกาจู เกินไปมาเจอโอดินแล้วหน่อย โอดินฟิก <laughs> ไม่ใช่ท่าโอดินฟิกนะทุกคน Confusion ไปทีเดียวร่วง ปิปปี้เหรอ อีบุย ใช้แต่ Pokemon น่ารักนะคู่แข่งเรา ได้ไอเทมเฟนเดอร์มา อันนี้เป็น key item ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเมืองถัดไป ทุกคน อันนี้ผมโดนท้าสู้แน่เลยอะมา เราต้องการไอเทมนะ เอาไอเทมมาล่อเรา ได้สิ จัดไป อยากจะสู้มากใช่ไหม ถึงขั้นเอาไอเทมมาวางล่อ แพ้แล้วเสียไอเทมนะ ศึกเดิมพันไอเทม ใครแพ้เสียไอเทม แต่เราไม่เสียอะไรนะ ถ้ามันแพ้เรามันต้องเสียไอเทมนี้ให้กับเรา เรียบร้อยไป อ่า วิวัฒนาการอีกแล้ว ลูซิโอของเรา กลายร่างอีกแล้ว ร่างสุดท้ายแล้วนะร่างนี้ ไป รวดเร็วเลย โอเค ตันละ นายเป็นตัวแรกที่ Evolution ไวมากในปาร์ตี้เรา เฮ้ย ไม่ใช่สิ ตัวที่สองดิ ตัวแรกต้องเป็นสเปียร์นะ ยังไว part ที่แล้วนี่วิวัฒนาการไวมาก สเปียร์ของเรา พูดถึงสเปียร์ไม่ได้เอาออกมาโชว์เลยนะเนี่ย ไม่ขี่แล้ว เราถึงเมืองแล้ว เมืองนี้จะมียิมที่สามอยู่ด้วยนะทุกคน มีจักรยานด้วยเมืองนี้ ฮิวกันก่อน โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคน part นี้ผมก็จะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ไว้เราลุยกันใหม่ใน part หน้า part นี้ bye bye สวัสดีครับ